สวัสดีครับผมโค้ชบอสนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ น้องๆชื่อดีๆครับผมแล้วก็น้องเคียวโกะครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายทั้ง5ท่านะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของแขนและหน้าท้องครับผมโอเคท่าที่1เป็นท่าแพงครับ แบบนี้ ท่าที่2เป็นท่าวิดพื้นครับ ท่าที่3เป็นท่าแพงและยันด้วยศอกนะครับแบบนี้ ท่าที่4เป็นท่าเบอร์ปี้นะครับเบอร์ปี้จะกระโดดขึ้น และไปข้างหลังแบบนี้ โอเคท่าที่5ท่าสุดท้ายเป็นท่าชกมวยลมแบบนี้ โอเค ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มท่าที่1กันเลยโอเค ขอเสียงหน่อยเย้ อีกทีหนึ่ง โอเค อ่ะพร้อม3 2 1ท่าที่1 planking แบบนี้ ไปเลย plank ไว้ plank ไว้เก่งหน้าท้อง เก่งหน้าท้องไว้นะ10 วิ ไหวไหม ยกก้นขึ้นนิดนึง โอเค2และ1ไปโอเค ท่าที่2เป็นท่าวิดพื้นโอเค วิดพื้นเราจะวิดกันแบบนี้นะ อย่างนี้ โอเค พร้อมไหม พร้อมไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วลงไปนอนได้เลย และเตรียมวิดพื้นนะ ไปวิดพื้น โอเค วิดพื้นลงไป โอเค วิดพื้น10 วิ ไป โอเค7โอเคอีกทีหนึ่ง โอเคอีกที โอเคอ่ะเก่งมากเก่งมาก ผ่านไปแล้ว2ท่า2ท่า ท่าที่3เป็นท่าแพงและยันด้วยศอกนะครับ ทำแบบนี้ เอาศอกลงค้ำไว้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว เอาศอกลง และเริ่ม ไปเลย เก่งมาก ดีมาก โอเค5 วิสุดท้าย และ1โอเคขึ้นมาได้ โอเคท่าที่4โอเคเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยไหม ท่าที่4ท่าที่4เป็นท่าเบอร์ปี้นะเบอร์ปี้ เบอร์ปี้ลงไปแบบนี้ พุ่งขาไปข้างหลังแล้วกระโดดขึ้นสูงๆโอเค และไปเลยเริ่ม พุ่งไปข้างหลัง กระโดดขึ้นสูงๆไปข้างหลัง กระโดดขึ้นสูงๆและกระโดดขึ้น กระโดดขึ้น กระโดดขึ้น สุดท้าย โอเค เก่งมากเก่งมาก โอเค ท่าสุดท้ายนะ ท่าสุดท้ายแล้ว ท่าสุดท้ายเป็นท่า ชกมวย ชกแบบนี้ชกชกชก โอเคไหม ถ้าพร้อม3 2และ1ไปชก ชกแรงๆได้เลย ชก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  โอเคและชกชก โอเค และ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคเป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหมครับสำหรับ5ท่าเพื่อเพิ่ม ความแข็งแรงของแขนและหน้าท้องครับผมโอเค นอกจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ยังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วมาออกกำลังกายไปกับพวกเรากันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย